สิบสอง คำอวยพรวันตรุษจีน ชุนเจ๋จู้ฝูหยี่ คำว่าชุนเจ๋จู้ฝูหยี่แปลว่าคำอวยพรปีใหม่ หรือว่าคำอวยพรวันตรุษจีน มาจากคำว่าชุนเจ๋ชุนแปลว่าฤดูใบไม้ผลิ และคำว่าเจ๋แปลว่าเทศกาล ชุนเจ๋ก็คือเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ หรือวันปีใหม่ของจีน คำว่าจู้ฝูแปลว่าอวยพร จู้ฝูหยี่แปลว่าคำอวยพรนั่นเองค่ะ และในการพูดอวยพรนะคะ เรามักจะขึ้นต้นด้วยจู้หนี่ที่แปลว่าขอให้คุณ ขอให้เธอ หรือคำว่าจู้หนินที่แปลว่าขอให้ท่าน จู้หนินใช้สำหรับผู้ใหญ่ผู้ที่มีอายุมากกว่า หรือว่าใช้พูดกับลูกค้าก็ได้ค่ะ และคำอวยพรที่เรียกได้ว่าเป็นคำอวยพรตรุษจีนประจำของคนไทยเลยนะคะ ก็คือคำอวยพรนี้ค่ะซินเจิ้งหรูยี่ซินเหนียนฟ้าฉาย อ่านเป็นสำเนียงจีนกลางแบบนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ แต่ถ้าพูดเป็นสำเนียงแต้จิ๋วก็คือซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นั่นเองค่ะ เรากลับมาที่ภาษาจีนกลางกันนะคะคำว่าซินเจิ้งคำนี้แปลว่าเดือนที่หนึ่งของปี อักษรเจิ้งตัวนี้เป็นตัวยินจื่อนะคะ ก็คือออกเสียงได้หลายแบบ โดยถ้าออกเสียงว่าเจิ้งจะแปลว่าตรง และถ้าออกเสียงว่าเจิ้งจะแปลว่าเดือนที่หนึ่งของปี คำว่าหยูยี่แปลว่าสมหวัง และประโยคหลังนะคะซินเหนียนฟ้าฉายซินเหนียนแปลว่าปีใหม่ มาจากคำว่าซินที่แปลว่าใหม่เหนียนที่แปลว่าปี และคำว่าฟ้าฉายแปลว่าร่ำรวยซินเจิ้งหรูยี่เดือนใหม่สมหวังซินเหนียนฟ้าฉายปีใหม่ร่ำรวย และนอกจากประโยคนี้นะคะ เราไปดูคำอวยพรวันตรุษจีนอีกสิบสองประโยคกันค่ะ ประโยคที่หนึ่งชุนเจ๋ไข่เล่อชุนเจ๋ไข่เล่อสุขสันต์วันตรุษจีน หรือเราจะพูดว่าซินเหนียนไข่เล่อก็ได้ค่ะซินเหนียนแปลว่าปีใหม่ใช่ไหมคะคำว่าไข่เล่อแปลว่าสุข สุขสันต์คำนี้มักใช้ในคำอวยพรค่ะ เช่นเชิงรื่อไข่เล่อสุขสันต์วันเกิดชุนเจ๋ไข่เล่อสุขสันต์วันตรุษจีนซินเหนียนไข่เล่อสุขสันต์วันปีใหม่คำว่าซินเหนียนไข่เล่อสามารถใช้พูดได้ทั้งวันปีใหม่สากล รวมถึงวันปีใหม่ของจีนก็ได้ค่ะ心想事成心想事成心想事成คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาคำว่าซินแปลว่าใจเสี่ยงแปลว่าคิด อยากชื่อแปลว่าเรื่องราว ธุระ และคำว่าเฉิงแปลว่าสำเร็จซินเสี่ยงชื่อเฉิงคิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จ คำอวยพรที่สาม身体健康身体健康身体健康สุขภาพแข็งแรงคำว่า身体身体คำนี้แปลว่าร่างกายสุขภาพ และคำว่าเจียนคัง เจียนคังคำนี้แปลว่าแข็งแรงสุขภาพดี หรือจะใส่คำว่าจู้หนี่หรือว่าจู้หนินเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นจู้หนี่身体健康ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรง คำอวยพรที่สี่ว่านชื่อหรูยี่ ว่านชื่อหรูยี่ สมปรารถนาทุกประการ คำว่าว่านแปลว่าหมื่น หรือว่าจำนวนหมื่น คำนี้ในความเชื่อของจีนแปลว่าจำนวนมากมายมหาศาลแบบไม่มีที่สิ้นสุด คำว่าชื่อแปลว่าธุระเรื่องราว ว่านชื่อจึงแปลว่าทุกประการทุกเรื่องราว บวกกับคำว่าหรูยี่นะคะ ที่แปลว่าสมหวัง สมปรารถนา ว่านชื่อหรูยี่จึงแปลว่าสมปรารถนาทุกประการ คำอวยพรที่ห้ากงสีฟ้าฉาย กงสีฟ้าฉาย มั่งคั่งร่ำรวย คำว่ากงสีแปลว่าอวยพร ยินดี ในการพูดแสดงความยินดีนะคะ ถ้านึกคำอะไรไม่ออกให้จำสั้นๆเลยค่ะ กงสี คนจีนมักจะพูดว่ากงสีกงสี ความหมายก็คือยินดีด้วย ขอแสดงความยินดีด้วย และคำว่าฟาดฉาย คำนี้แปลว่าร่ำรวย มั่งคั่ง กงสีฟาดฉาย จึงแปลว่าอวยพรขอให้มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองค่ะ และคำนี้มักจะมาแบบเป็นคู่นะคะ ก็คือจู้หนี่新年快乐恭喜发财สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองค่ะ คำอวยพรที่หกหลงเหนียนต้าจี หลงเหนียนต้าจี หลงเหนียนต้าจี โชคดีในปีมังกร ปีใหม่จีนที่จะถึงนี้นะคะ เป็นปีมังกร คำว่าหลง แปลว่ามังกร เหนียน แปลว่าปี หลงเหนียน ปีมังกร และคำว่าต้าจี ต้าจี คำนี้แปลว่าโชคดี โชคใหญ่ เราสามารถพูดว่าหลงเหนียนต้าจี หรือว่าจู้หนี่หลงเหนียนต้าจี ขอให้คุณโชคดีในปีมังกร คำอวยพรที่เจ็ด ต้าจีต้าลี่ ต้าจี ต้าลี่ โชคใหญ่รวยทรัพย์ คำว่าต้าจีนะคะ ก็คือโชคเหมือนข้อที่แล้วนะคะ ส่วนคำว่าต้าลี่ ลี่แปลว่าดี หรือว่าสิ่งที่ดีค่ะ และหมายถึงความร่ำรวยด้วย ต้าจีต้าลี่ก็คือโชคใหญ่รวยทรัพย์ จู้หนี่ต้าจีต้าลี่ ขอให้คุณมีโชคใหญ่รวยทรัพย์ คำอวยพรที่แปด 恭贺新喜恭贺新喜โชคดีรับปีใหม่ คำว่า 恭贺แปลว่าอวยพร แสดงความยินดี ซินมาจากซินเหนียนที่แปลว่าปีใหม่ และคำว่าฉี่แปลว่าความสุข 恭贺新喜จึงแปลว่าการอวยพรให้โชคดี รับปีใหม่ที่กำลังจะมา คำอวยพรที่เก้า 事业发大事业发大อาชีพการงานเจริญก้าวหน้า คำว่า ชื่อเย่แปลว่าอาชีพ การงาน ธุรกิจ และคำว่าฟาต้าแปลว่าเจริญก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง คำนี้ใช้อวยพรสำหรับคนที่ทำงานหรือว่าเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ ก็จะเป็นจู้หนี่ชื่อเย่ฟาต้าขอให้กิจการของคุณเจริญรุ่งเรือง หรือว่าขอให้งานของคุณเจริญรุ่งเรืองค่ะ คำอวยพรที่สิบ จีเฉียงหรูอี้ จีเฉียงหรูอี้ โชคดีสมปรารถนา คำว่าจีเฉียง คำนี้แปลว่าโชคดี หรือว่าอุดมสมบูรณ์ก็ได้นะคะ หรูอี้ สมหวัง สมปรารถนา จู้หนี่จีเฉียงหรูอี้ ขอให้คุณโชคดี สมปรารถนา คำอวยพรที่สิบเอ็ด ฝูลู่ช่วงเฉียน ฝูลู่ช่วงเฉียน บริบูรณ์ทั้งโชคลาภและเงินทอง คำว่าฝูลู่แปลว่าสมบูรณ์ บริบูรณ์ และคำว่าช่วงเฉียน คำนี้แปลว่าทั้งหมดทั้งมวล บริบูรณ์ณที่นี้ก็คือทั้งโชคลาภและเงินทองนั่นเองค่ะ จู้หนี่ฝูลู่ช่วงเฉียน ขอให้คุณบริบูรณ์ทั้งโชคลาภและเงินทอง และสุดท้ายคำอวยพรที่สิบสองนะคะ ซื่อจี้ผิงอัน ซื่อจี้ผิงอัน ปลอดภัยไปตลอดปี คำว่าซื่อแปลว่าสี่ จี้แปลว่าฤดู ซื่อจี้สี่ฤดูก็หมายถึงตลอดปีนั่นเองค่ะ และคำว่าผิงอัน แปลว่าปลอดภัย ราบรื่น ไร้อุปสรรค ซื่อจี้ผิงอัน จึงแปลว่าปลอดภัยไปตลอดปี จะทำอะไรก็ขอให้ไร้อุปสรรคนั่นเองค่ะ